ดิเรกฤทธิ์เปิดใจหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง สี่สิบ สว ชี้เป็นเรื่องดี เศรษฐา ต้องพิสูจน์ตัวเองยันทำตามหน้าที่ ปัดเกี่ยวโยงอำนาจเก่าย้อน พิชิต อย่าอคติไม่ควรท้าดวลกิโลเมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภา สว ให้สัมภาษณ์หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสาม รับคำร้อง สี่สิบ สว เพื่อวินิจฉัยว่าการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นการกระทำที่ขัดต่อจริยธรรมว่าตนบรรลุผลสำเร็จในแง่ของการทำหน้าที่ ส่วนศาลจะดำเนินการและวินิจฉัยอย่างไรเป็นอำนาจของศาลกลุ่ม สี่สิบ สว เคารพในการตัดสิน เมื่อถามว่าคำร้องที่ยื่นให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ศาลมีมติเสียงข้างมากไม่ให้นายกรัฐมนตรีหยุดนั้นนายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าคณะตุลาการมีคุณวุฒิตามที่กฎหมายกำหนดมาจากหลากหลายที่ เชื่อว่าคณะตุลาการ ได้พิจารณาตามประโยชน์สาธารณะเพื่อให้การบริหารงานราชการแผ่นดินเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งหากสั่งหยุดก็อาจจะมีผลกระทบ ซึ่งหากพบว่ามีความผิด คำสั่งให้ออกจากหน้าที่สามารถสั่งดำเนินการย้อนหลังได้ แม้ตอนที่เสนอมีคำขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยทันที ก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ถ้ามีเหตุสงสัยว่าจะทำผิดให้สั่งยุติซึ่งเป็นคำขอตามบทบัญญัติ นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าคำร้องของ สี่สิบ สว ร้องให้วินิจฉัยการทำหน้าที่ของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ดังนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หากมีความผิด ซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องหาหลักฐานไปชี้แจงว่าซื่อสัตย์สุจริต ไม่ทำผิดกฎหมายศีลธรรมอันดีหรือจริยธรรมทั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องให้โอกาสนายกรัฐมนตรีไปแก้ข้อกล่าวหาที่ศาลยืนยันว่าการยื่นคำร้องนี้ไม่ได้ต้องการให้ประเทศชาติติดลม แต่เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศที่มีปัญหาบ้านเมืองสะดุดจากรัฐบาลไม่โปร่งใส ไม่สะอาดมากกว่าเราเห็นปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่ จึงได้ทำหน้าที่เราเป็นผู้ชงไม่ใช่ผู้ชี้ควรชงปัญหาชาวบ้านให้ศาลชี้หากนายกรัฐมนตรีไม่ผิดแล้วจะสง่างามมากขึ้น เมื่อถามถึงกรณีที่นายพิชิตระบุว่ากลุ่ม สี่สิบ สว เป็นวงจรอุบาทที่จ้องโค่นล้มรัฐบาล นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าแล้วแต่จะคิดแต่ส่วนตัวไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เป็นการอคติกับคนอื่นมากกว่า ส่วนตนชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่เข้าใจว่าใครมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ มันคีอกติกาประชาธิปไตยส่วนที่ว่าเป็นขบวนการล้มรัฐบาลนั้น เป็นข้อกล่าวหาเราเห็นเนื้อหาคดีที่ต้องให้ศาลตัดสินเพื่อความยุติธรรมยืนยันไม่ได้อยู่ในขั้วอำนาจเก่า เมื่อถามว่าไม่มีขั้วอำนาจเก่าจากนายพลใช่หรือไม่นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเราทำด้วยซื่อสัตย์สุจริตอย่าเอาประสบการณ์ตัวเองมากล่าวหาคนอื่น นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าส่วนการลาออกของนายพิชิตถือว่าได้แสดงความบริสุทธิ์ใจหากดูเหตุผลว่าทำเพื่อบ้านเมืองก็ขอชื่นชมที่แสดงความรับผิดชอบแม้ต้องสละตำแหน่งส่วนการท้าดวลข้อกฎหมายก็ยินดี แต่ไม่ใช่วิธีการสู้คดีไม่ควรมาดีเบตกันมันไม่จบให้ใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญมีศาลหาทางข้อยุติให้นายพิชิตไปสู้กับศาลตนไม่ใช่คู่กรณีเป็นแค่ผู้ทำหน้าที่ให้ศาลวินิจฉัย ทั้งนี้ยืนยันว่าตนรับคำท้านายพิชิตแต่ไม่ใช่หน้าที่และไม่ควรทำสิ่งที่ควรทำคือไปชี้แจงต่อศาลไม่ใช่จะมาเอาชนะผู้ยื่นคำร้อง ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาอคติกับผู้ที่ทำหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งหากศาลตัดสินว่าไม่ขัดคุณสมบัติก็สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้สง่างามเป็นการช่วยนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำ นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าส่วนหลักฐานที่แนบไปกับคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญการหาหลักฐานไม่ยากสามารถหาหลักฐานจากศาลฎีกาที่มีคำสั่งจำคุกนายพิชิตคำสั่งสภาทนายความที่สั่งเพิกถอนว่ามีเหตุผลอะไรบ้าง ซึ่งทั้งสองคดีเป็นคำสั่งลงโทษสูงสุดเป็นพื้นฐานสำคัญส่วนที่นายพิชิตระบุว่า สี่สิบ สวที่ลงนามไปนั้นอาจจะไม่ทราบว่าตนผิดอะไรนั้นจริงๆทุกคนอ่านรับรู้ชัดเจนอธิบายหนึ่งนาทีก็เข้าใจ เมื่อถามว่าหากคำวินิจฉัยออกมาทำให้นายเศรษฐาต้องหยุดทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าเป็นไปตามกลไกรัฐมนตรี เมื่อไม่มีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็หลุดด้วย ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทิ้งทวนตำแหน่งสวซึ่งหากมีเรื่องร้องเรียนการแต่งตั้งโดยมิชอบตนก็จะทำหน้าที่จนกว่าจะมีสวใหม่